ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไบค์เกอร์ตะลอนไปทั่วนะครับ ตี 5:16 นาทีนะครับ ตี 5:16 นาทีตอนนี้บ่าวแจ็คก็มาโผล่อยู่แถวแถวนครปฐมสามพรานนะครับ อันนี้บ่าวแจ็คก็กำลังจะเดินทางไปที่ ประจวบคีรีขันธ์นะครับท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ ยังไงยังไงแล้วก็เป็นแรงใจด้วยนะครับ สนับสนุนช่องไบเกอร์ตะลอนไปทั่วนะครับ ให้มีพลังทำคลิปใหม่ๆนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ เยอะๆเลยนะครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คก็กำลังมุ่งหน้าไป ที่ ปราณบุรีนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปที่จุดชมวิวนะครับท่านผู้ชมลุยเดี่ยวเที่ยวคนเดียวคันเดียวอีกแล้วนะครับ ยูเทิร์นก่อนยูเทิร์นก่อน แล้วก็จะไปหาที่นอนนะครับ ไปนอนแถวประจวบคีรีขันธ์1คืนนะครับ ก็ขออนุญาตชาวประจวบด้วยนะครับ ขอใช้ทางและก็ขออาศัย1คืนนะครับ ไปต่อครับ ลุยไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว ตอนนี้เราก็ขับรถมุ่งหน้าไปที่สมุทรสาครนะครับ ตี 5:21 นาทีนะครับ มุ่งหน้าไปสู่ สมุทรสาคร อากาศเย็นขนาดเพราะว่ามันก่อนนี้นะครับ ฝนมันตกนะครับ เย็นอากาศเย็นสดชื่นสบายอกสบายใจขนาดเลยนะครับ ไอ้ตรงปราณบุรีเราจะเคยไปมาครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนั้นพาอีแม่ไปเอารถใหญ่ไปเอาฟอร์จูเนอร์สีขาวไปนะครับ ไปทำคลิปที่นั่นครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่วันนี้บ่าวแจ็คจะเอามอเตอร์ไซค์ cb500x ไปถ่ายรูปกับต้นตาล3ต้นด้วยนะครับ มันจะได้ไม่ค้างคาใจนะครับ เพราะว่าบ่าวแจ็คเคยคิดว่าจะเอามอเตอร์ไซค์ไปถ่ายไปเช็คอินด้วย วันนี้ได้ฤกษ์ดียามดี ตี 5:22 นาที ค่อยๆขับไปครับ จากแดนภาคตะวันออก มุ่งสู่แดนภาคตะวันตกนะครับ ทริปนี้นะครับ จากเมืองพัทยามาเที่ยวแถวประจวบคีรีขันธ์ขัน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 แตงเงา ช่วงนี้ก็อยู่แถวช่วงมหาชัยนะครับ ใช่เป่าใช่มั้ง สมุทรสงคราม เพชรบุรี ตรงไปนะครับ แถวนี้ก็ถนนก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ สร้างไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวอนาคตก็สวยสดงดงามเองนะครับ ตอนนี้ก็ทนกันไปก่อนนะครับว่าความไม่สะดวกสบาย บนเส้นจราจรนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสมุทรสงคราม ตี 5:57 นาทีนะครับ ท้องทุ่ง นาเกลือเนาะนาเกลือ ครับฝั่งด้านซ้ายนี่ก็คือชายหาดชะอำแล้วนะครับ บ่าวแจ้งมาถึงแถวชายหาดชะอำแล้วเด้อ ปั๊มนี้ไม่ได้แวะไม่เป็นไร ว่าจะแวะสักหน่อย ขับรถเพลินขี่รถเพลิน บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง มาเที่ยวใต้เนาะมาแอวใต้เนาะ เราก็จะได้มาเจอภูเขา สวยๆงามๆนะครับ เช่นตัวอย่างไอ้ภูเขาตรงนี้นะครับสวยงามนะครับป้ายเดินมาบังแหมแล้วฮะ <laughs> เนี่ยครับจะเจอแต่ภูเขางามๆอันนี้คือจุดแรกว่างั้นนะครับ ก็ ชอบ เดี๋ยวถ้าเรายิ่งไปใต้ไปเข้าไปลึกๆนะเราก็จะได้เจอ ถนนหนทางสวยๆงามๆของภาคใต้นี่แหละคือเสน่ห์ของเมืองใต้เนาะที่ใครๆเขาก็อยากจะไปเที่ยวไปสัมผัสกันนะเนาะ ยินดีต้อนรับ สู่จังหวัดเพชรบุรี ผ่านเขาย้อยที่ไรนะครับบ่าวแจ็คก็จะขอพรทุกครั้งนะครับขอพรให้บ่าวแจ็คเนี่ย ให้ทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จนะครับ แต่มาครั้งนี้นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จเร็วๆนะครับตอนนั้นไม่ได้บอกเร่งให้เร็วๆนะตอนนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเร็วๆนะครับ ศาลเจ้าแม่เขาย้อยนะครับ เอา95 300ครับ โอเคเติมน้ำมันมาแล้วนะครับตอนนี้ก็เต็มถังแล้วนะครับ ไปต่อนะครับท่านผู้ชมกินกาแฟเรียบร้อยแล้ว กินกาแฟเรียบร้อยแล้ว ก็บอกแจ็คอยู่แถวจุดลมพลนะครับปั๊มปตท.นะครับ แถวแถวชะอำนี่แหละครับแต่เลยชะอำมาแล้วนะครับแต่มันก็อยู่ในเขตชะอำนี่แหละ เดี๋ยวก็ใกล้จะถึงแล้วตอนนี้กินกาแฟไป1แก้วนะครับตอนนี้ก็ดีดแล้ว ดีดเป็นจิ้งหรีดไปแล้วนะครับ เป็นตั๊กแตนเนาะ เราก็ไปต่อได้ เดี๋ยวเช็คดูก่อน โอเค เช็คแล้วเมื่อตะกี้เบาเช็คเปลี่ยนแบตด้วย เปลี่ยนแบตแล้วก็ชาร์จแบต เบาเช็คชาร์จแบตคาตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าเราต้อง เตรียมพร้อมอ่ะ แบตมันหมด บางจุดบางตอนนะเบาแจ็คก็ลืมอ่ะ มันกดอัดไว้อ่ะเนาะแล้วก็ทิ้งไว้เฉยเลยมันก็เลยอัดยาวอ่ะดิ คือว่างานเข้านั่นแหละ ไปต่อไปต่อ เที่ยวต่อเที่ยวต่อ ตอนนี้เวลา 7:27 น.นะครับ ไป ไป เป็นอะไรที่ชอบมากๆในภูเขาลูกเนี่ยมาทีไรนะยังไม่เคยได้ถ่ายเคยได้ถ่ายดิแต่ไม่ได้ถ่ายแบบจริงจังเนาะ เนี่ยเขาตรงเนี้ยสวยข้างหลังเบาแจ็คเนี่ย เนี่ย หมอ โอ้โห จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ยาวแต่ยาวว่าถนนเส้นนี้นะ มาถึงจุดนี้วัดบ้านใหม่นะครับท่านผู้ชม เขาทำถนนน่ะ ทำถนนอีกแล้วอ่ะ โอ้โห ก็ใกล้จะถึงแล้วเนี่ย ไปได้ฮะ ไปก็ไป เห็นถนนแบบนี้เนี่ยบอกค่อยซักเท่าใดเนอะ บอกค่อยสอบ <laughs> บอกใจอย่างรถเบาแจ็คมันจะเปื้อน ขี้เกียจไปแล้วอ๋อนิดเดียวเอง นึกว่ามันทำแบบลึกยาวไปนู่น เลี้ยวขวาก็ไปได้ขับตรงก็ไปได้เวลาพอๆกันนะ แต่บ่าวเจ๊จะขับตรงไปเลยนะ นี่เขตชุมชนลดความเร็วนะ เขากระโหลกแต่เราน่าจะขับรถไปที่ปานสามต้นก่อนเนาะ ไปซ้ายกันไหมอ่ะ ซ้ายแล้วเป็นไปตรงไหนอ่ะ ไปดูตาลสามต้นแล้วเดี๋ยวตรงเขานั้นค่อยขึ้นเนาะ เนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ มาชายทะเลก่อนเนาะ เรามาดูบรรยากาศทะเลก่อนแล้วเดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวค่อยขึ้น บนเขานู่นน่ะเขากะโหลกอ่ะ ตอนนี้เวลา 8:06 น.เดี๋ยวบ่าวแจ็คเลี้ยวซ้ายก่อนบ่าวแจ็คยังไม่เลี้ยวขวานะครับ เพื่อจะเซอร์เวย์เที่ยว ไปก่อน ลูกโดด เงียบเงียบ ตอนแรกบ่าวแจ็คบอกว่าจะมาถึงจุดหมายปลายทางของบ่าวแจ็คจะไป จุดชมวิวเขากะโหลกก่อนเนาะแต่พอมาถึงที่นี้แล้วนะบ่าวแจ็คนี่เปลี่ยนใจ เฉยเลยนะครับ นี่ ทะเลปราณบุรีนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนก็ได้มั้ง เพราะว่าเดี๋ยวถ้าบ่าวแจ็คขึ้นบนเขาแล้วว่า เดินขึ้นบนเขาแล้วเดี๋ยวลงมาแล้วมันไม่มีแรงเดี๋ยวพอมันไม่มีแรงแล้วก็ขี้เกียจถ่ายอีกอะ เนาะ น้ำทะเลนิ่งนะครับน้ำไม่มีคลื่นคลื่นไม่แรงไม่ใช่ว่าไม่มีคลื่น คือแค่คลื่นมันไม่แรงเฉยๆโอเคเลย น้ำนิ่งอย่างนี้นะน่าจะพายเรือเล่นเนาะ โอ้โหตรงนี้เขาก็กางเต็นท์ได้ด้วยเหรอ ฮะเขาให้กางเต็นท์ด้วยเหรออ๋อตำรวจท่องเที่ยว ขอกางอะติ ว้าวบรรยากาศเหมาะขนาด ท่านผู้ชมเหมาะขนาด ถนนเฉลิมพระเกียรติ หาดำคันไอ้ลูกโดดนี่บ่เฮ้ย นั่นไงเห็นตาลสามต้นเป่าท่านผู้ชมน่ว นู่น เห็นแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนก็ได้เนาะ ตาล3ต้น ว้าว ถึงแล้วนะครับถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งถ่ายรูปแป๊บหนึ่งกับบรรยากาศตรงนี้ครับตาล3ต้นนะครับเหมาะ จริงๆน่าถอยออกมาอีกหน่อยเนาะ ถอยมาอีกหน่อยจะได้เห็นความสวยความงาม ครับเดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะไปที่ จุดชมวิวเขากะโหลกนะครับตอนนี้บ่าวแจ็คก็เก็บบรรยากาศตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเอาไปลงคลิปช่องไบเกอร์ตะลอนไปทั่วนะครับนี่ มันเหมาะแต่รู้มาช่วงที่นักท่องเที่ยวมานิดหน่อยมานิดหน่อย ก็เรามีโอกาสได้ถ่ายรูปสวยๆงามๆตรงนี้เนาะ มันก็เลยแจ่มแจ่มเวอร์ อลังการ เหมาะ เดี๋ยวดูหาดมันก่อนเดี๋ยวดูชายหาดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดูหาดแป๊บหนึ่งเนาะ ไม่ใช่ลืมกดอัดนะ นี่ครับบ่าวแจ็คไม่ถอดหมวกนะบ่าวแจ็คจะพากไปด้วยคุยไปด้วย กับบรรยากาศตอนนี้ โอ้ยน้ำทะเลน้ำทะเลใสครับท่านผู้ชม ใส ใสเจ๋ว เหมาะ เมื่อก่อนที่บ่าวแจ็คมานะบ่าวแจ็คมาตรงนี้มันเป็นตะไคร่สีเขียวทั้งแถบเลยนะ เป็นตะไคร่แล้วเดินมันลื่นอ่ะแต่ตอนนี้มันไม่ลื่นก็โอเคเลยสวยงามครับ นี่ สุดยอดบักกวยเตด <laughs> ตรงนั้นอยากไปตรงชายหาดที่มัน เห็นชายหาดอะแต่มันไกลอะ ขี้เกียจไป คำว่าขี้เกียจมันก็มีเป็นบางช่วงบางเวลานะครับท่านผู้ชม นี่ ได้ครับได้ครับ โอเคเดี๋ยว เขายืมรถถ่ายแป๊บหนึ่ง นี่ เนี่ยนะเป็นเอกลักษณ์ของ ปราณบุรีนะครับท่านผู้ชม ไปที่นู่นได้ ไปเขากะโหลกได้